สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับตอนนี้ เราได้เปลี่ยน ล้อใหม่นะครับเปลี่ยนล้อใหม่เป็น ขนาดของทัวริงเลยนะฮะ นี่ครับเป็นยาง ไมตัสนะครับ อี ศูนย์ เจ็ด plus นะฮะ อี ศูนย์ เจ็ด plus นะครับใส่ โอ้โห ใหญ่มากครับใหญ่มาก ล้อหน้าเป็น ขอบ สิบเก้า นะครับขอบ สิบเก้า ล้อหลังเป็น สิบเจ็ด นะครับ เป็น สิบเจ็ด ดูแล้วมัน มันใหญ่ยังไงไม่รู้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าท่านไหนชอบนะฮะ มันจะหนักขึ้นมานะครับ เกือบติดโซ่นะครับนี่ครับ แต่ก็ไม่ติดนะครับ เกือบติด ยังไม่ลองขับขี่ ทางไกลนะฮะ มันดู บึกบึกยังไงไม่รู้นะครับ เป็นยางขอบ สไตล์ของทัวริงเลยนะฮะ อันนี้มียางในนะครับ ก็เท่าๆกันเลยนะครับกับของทัวริงนะครับตัวนี้ อันนี้เป็น V-Strom หกห้าศูนย์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขับขี่เหมือนรู้สึกว่ามันจะหน่วงๆนิดนึงนะครับเพราะ ยางมันหนักครับยางมันหนักกว่าเดิมมันดูใหญ่แบบ ใหญ่เหมือนจะใหญ่เทอะทะหรือยังไงไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมันใส่ได้นะครับใส่ได้ เดี๋ยวจะลอง ขับขี่ไปสักพักนะครับ ว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงมั่งนะครับ มันก็จะว่า สวยไปอีกแบบก็ ยังไงยังไงอยู่นะครับ <laughs> อ่าโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับมารีวิวนะครับ ล้อ ขอบเป็นของทัวริงนะครับล้อหน้า สิบเก้า ล้อหลัง สิบเจ็ด นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเผื่อเป็นแนวทางของเพื่อนๆนะฮะ